แผนลับสลัดเมียตอนที่ยี่สิบ ง้อ สอง ดาลิลี่ ทำไมหมอต้องตามติดฉันขนาดนี้ด้วยคะ ผมมีเรื่องจะให้คุณช่วย แล้วก็อย่าได้คิดจะหนีผมอีก ตอนเวลางาน ผมคุยเรื่องส่วนตัวคงไม่ดี ตอนนี้เลิกงานแล้วผมคุยได้ นะคุณลิลี่ ช่วยผมหน่อย อนาคตผมฝากไว้ที่มือคุณเลยนะ คนที่พูดจับข้อมือของฉันเอาไว้ตลอด เพราะกลัวฉันจะหนีอีก แต่เราไม่ต้องติดกันขนาดนี้ก็ได้ คนอื่นเขามองใหญ่แล้ว ฉันจะไปช่วยอะไรคุณได้ พี่สาวฉันมีสามีแล้ว ช่วยทำให้เขาสองคนรักกันสักที เอาเถอะ ขอผมเก็บของก่อน เราจะไปหาที่นั่งคุยกัน คุณจะหนีผมไปอีกไหมเนี่ย คนเป็นหมอหันมาถามฉัน แต่ทำให้เขาสองคนรักกันงั้นเหรอ แต่ก็ดูพวกเขาก็รักกันดี หรือมันจะมีอะไรอีกหรือไง แล้วทำไมถึงยังไม่ยอมปล่อยฉันสักที จะลากฉันไปถึงไหน ฉันไม่ตอบว่าไม่หนี ก็จะลากไปทุกที่อย่างนั้นเหรอ สุดท้ายการถูกฉุดกระชากของฉันก็จบลงที่ร้านกาแฟในโรงพยาบาล ฉันให้เวลาคุณยี่สิบนาที คุณพูดธุระของคุณมาค่ะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว แม้จะอยากนั่งมองหน้าเขาต่ออีกสักสองชั่วโมง แต่ฉันต้องกลับไปดูแลอี ที่ตอนนี้คงจะปวดหัว เพราะครอบครัวของฉันมากแล้ว คืองี้นะ ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าคุณชิงหลงมีอาการ โอ ซี ดี มันคือการย้ำคิดย้ำทำชนิดหนึ่ง ซึ่งนั่นมันทำให้เขามีอาการที่เหมือนจะปิดกั้นตัวเอง ผมเป็นหมอของเขาแท้ๆ ผมยังไม่เคยเข้าถึงตัวเขาได้เลย ซึ่งนั่นทำให้ผมรักษาเขาได้ไม่เต็มที่ อาการ โอ ซี ดี ของพี่เขยคุณ มันสร้างสัญญาหนึ่งปีขึ้นมา ถ้าเขาสองคนไม่ได้รักกัน เขาจะหย่ากันรู้ไหม เรื่องที่หมอเล่ามันทำเอาฉันตกใจมาก เพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมอล่ะคะ มันเกี่ยวตรงที่ผมถูกขอมา จากใครนั้นไม่สำคัญหรอกนะ สำคัญตรงที่ว่าเรามาทำให้หนึ่งปี เขาสองคนจะไม่หย่ากันดีไหม คุณลิลี่จะได้มีอะไรทำไม่ซึมเศร้าด้วย สีหน้าทะเล้นของเขาทำให้ฉันเริ่มสงสัย มีอะไรทำโดยการยุ่งเรื่องชาวบ้านงั้นเหรอ คุณเป็นหมอประเภทไหนกันแน่ วางขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้จะช่วยได้แค่ไหน ฉันไม่ได้สนิทกับพี่เขยขนาดนั้น แล้วอีกอย่างฉันก็มีเรื่องของตัวเองให้จัดการนะคะ ฉันจะตอบยังไง สายตาของเขาที่มองฉันตอนนี้อย่างคาดหวังเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าวิธีที่ทำให้เขารู้สึกว่าจะเสียคุณลินลินไปได้ตลอดเวลา มันจะ work แต่มันไม่ work คุณคิดว่าผมควรจะทำยังไงดี หมอว่างหรือคะ เอาจริงๆ ฉันไม่เห็นเหตุผลที่หมอจะต้องทำเรื่องนี้เลย ว่างอาทิตย์ละสามวัน ต้องรักษาคุณชิงหลงหนึ่งวัน เหลือว่างอาทิตย์ละสองวันแล้ว อย่างพรุ่งนี้ผมก็ว่าง เราออกมาคุยเรื่องจะช่วยพี่สาวคุณยังไงดีไหม เดี๋ยว ฉันตามไม่ทัน คือฉันถามว่าหมอว่างไหม ไม่ใช่ว่าถามวันหยุดของหมอ สรุปคือยังไง เขาว่าง แล้วชวนฉันออกมาช่วยพี่สาวฉันงั้นเหรอ นี่เท่ากับเออนัดฉันใช่ไหม หรือไม่ใช่ นัดฉันไปช่วยพี่สาว นัดที่ไหนคะ เดี๋ยวผมไลน์บอก สัญญาก่อนว่าจะช่วยผม หมอเล่ส่งสายตาที่คาดคั้นคำตอบมาอีกแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่าหมอจะทำไปทำไม ใครขอให้หมอทำ แล้วทำไปหมอก็ไม่เห็นจะได้อะไร ฉันไม่เห็นความจำเป็น ไม่เข้าใจอ่ะ เพื่อ เอ้ย ถ้าอยากให้ฉันช่วย เราต้องจริงใจต่อกันก่อน ฉันถามคนตรงหน้ากลับบ้าง แต่เขากลับเงียบ เหมือนกับคิดคำตอบ ผมเป็นหมอ การเห็นคนไข้หายป่วย คนเป็นหมออย่างผมก็ต้องดีใจ แต่ถ้าทำให้พี่เขยคุณมีใจรักษา เราอาจจะต้องกระตุ้นกันหน่อย เราจะให้เขาคิดว่าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ได้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลย ผมถูกขอมา จากคนที่ผมปฏิเสธไม่ได้ บ้านฉันก็คงอยากจะขอให้สองคนนั้นมีหลานด้วยกันไวๆ ทุกอย่างมันตึงเครียดไปหมด เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ได้จะมาแยกเขาจากกัน ฉันจะช่วยก็แล้วกัน ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะคะ หมอไปส่ง หมอทำคุณกลับช้า หมอก็ควรต้องรับผิดชอบจริงไหม ให้หมอไปส่งนะ หมอแบบคุณถ้าจะว่างนะเนี่ย แต่ที่จริงแล้วมันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ ด้านหลินหลิน เฮียว่างขนาดมาเดินตามฉันเลยงั้นเหรอ จะง้อก็ไม่ง้อ จะพูดอะไรก็ไม่พูด จะมาเดินให้รำคาญใจทำไม ฉันเดินหนีคนที่มาทำอะไรใกล้ฉัน จนเหมือนวิญญาณที่ตามติด ฉันปลูกต้นไม้ก็ตามมาอ่านหนังสือให้อยู่ในสายตา ฉันจะเข้าไปในครัว ก็ยังเข้ามาเอานั่นเอานี่จนวุ่นวาย ที่จริง ฉันก็ตึงใส่เขาทั้งวันนั่นแหละ ไม่อยากคุยกับคนใจร้าย เราจะไม่อยากคุยกันสักหน่อยเหรอ คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร ทักฉันที่กำลังเดินผ่าน เขากำลังดื่มงั้นเหรอ มันนั่งคึ้มใจอะไร เมื่อก่อนเฮียก็ไม่ได้ชอบคุยกับฉัน ตอนนี้เราไม่คุยกันก็คงไม่เป็นอะไร แต่ฉันอยากคุย ก็คุยไปคนเดียว คุยไปคนเดียวจะมีเมียทำไม คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะลุกขึ้นมากระชากแขนฉันเอาไว้ เขากระชากทีเดียว ฉันก็เซลงไปนั่งบนตักเลย แม้จะดิ้นแค่ไหน อ้อมกอดของเขามันก็แน่นขึ้นทุกครั้งที่ดิ้น แต่ฉันไม่อยากคุย ปล่อยนะ ดื่มเป็นเพื่อนหน่อย ใบหน้านิ่งๆยังคงทำงานได้เป็นอย่างดี มันทำให้ฉันหงุดหงิดจนอยากจะจิ้มตาดุๆนี้นัก มองฉันแบบนี้คิดว่าฉันกลัวเหรอ เมื่อกี้บอกเป็นเมียตอนนี้จะให้เป็นเพื่อนสรุปจะให้เป็นอะไรกันแน่ตอนนี้ฉันไม่อยากเป็นอะไรของเฮียทั้งนั้นฉันอยากจะฉีกเฮียเป็นชิ้นๆแล้วก็ยัดใส่หม้อต้มออกมาเป็นพะโล้ ด่าฉันในใจหรือไง ใช่ด่าเยอะเลยปล่อยได้แล้วฉันจะไปอาบน้ำถ้าไม่ปล่อยจะแพร่เชื้อโรคใส่เฮียจริงๆนะ ฉันเอามือที่ยังไม่ได้ล้างของฉันจะแนบหน้าเขา เขาที่มีอาการสั่นน้อยๆแต่ก็ไม่ได้หนีกลัวแต่ไม่หนีงั้นเหรอ ทำสิถ้ามันทำให้เธอพอใจนะ เขาทำหน้ายึกยักกลัวแต่ก็พยายามอดทน ดูแล้วน่าตลกชะมัด ไม่เอาหรอกฉันไม่ได้อยากจะแตะต้องอะไรของเฮียสักหน่อยปล่อยได้ละ ฉันพยายามจะดิ้นแต่แขนของเขากลับรัดฉันเอาไว้ไม่ต่างจากงู โกรธแบบนี้เมื่อไหร่จะมีลูก เราจะไปทำเด็กหลอดแก้วค่ะเลือกเพศได้ทำอะไรให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ต่อไปนี้ไม่ต้องมาใช้วิธีธรรมชาติกันอีก ฉันเอาสิ่งที่เขาต้องการมาพูดแต่เขากลับยิ้มออกมาดีใจสินะที่ตัวเองไม่ต้องมาฝืนทำอะไรกับฉันแล้ว ทนได้เหรอเธอติดใจฉันนะ ประโยคที่แสนน่าจะหมั่นไส้มาทำให้ฉันต้องคว้าเหล้าบนโต๊ะมากระดกเฮือกเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เท่าเขาบ้าง ใครจะไปติดใจเฮีย ที่ฉันทำมันก็แค่หน้าที่เหมือนกัน เฮียไม่ได้มีอะไรน่าพิศวาสเลยสักนิดปากเสียใจร้ายเคยคิดบ้างไหมว่าฉันก็มีหัวใจ ฉันรักเฮียไม่ใช่ให้เฮียมาทำอะไรก็ได้นะ ฉันตะคอกใส่เขาเสียงดัง นอกจากเขาจะไม่เถียงแล้วเขากลับรินเหล้าใส่แก้วในมือให้ฉันด้วย แล้วไง สีหน้าแสนนิ่งชวนกวนบาทา มันทำให้ฉันกระดกแก้วในมือเข้าปากอีกครั้งไอ้เหล้าบ้านนี่ก็แสนจะขมคอจริงๆความร้อนที่ฉาไปทั่วร่างกายวิ่งขึ้นไปเผาหัวแล้วตอนนี้หัวของฉันร้อนไปหมด แล้วไงงั้นเหรอ ทำไมเฮียถึงได้หน้ามึนแบบนี้ ต่อจากนี้ฉันจะไม่สนใจเฮียแล้วเฮียทำฉันเจ็บฉันก็จะทำให้เฮียเจ็บบ้างอีกพันเท่าเป็นการเอาคืนฉันเสียใจรู้ไหมไม่รู้หรือยังไงว่าเขารักตัวเองไปแล้วแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองจะมาใจร้ายมาไม่สนใจเขาได้นะ ฉันไม่รักเฮียอีกแล้วจำไว้เลย หัวที่ถูกเผามันทำให้ฉันพรั่งพรูความน้อยใจที่อัดแน่นอยู่ในใจเพราะเขามันเป็นคนที่เย็นชาฉันพยายามจะสะบัดแขนที่ถูกเขาจับไว้ออกแต่สะบัดยังไงก็ไม่หลุด อยากจะด่าอะไรก็ได้แต่ห้ามพูดว่าจะไม่รักฉันอีก ถ้าอยากจะทำให้ฉันเจ็บแล้วก็แบบนี้ก็แล้วกัน แล้วคนปากเสียก็คว้าที่มีดหั่นสเต็กบนโต๊ะ แล้วเฉือนเข้าที่แขนข้างที่จับฉันอยู่จนเลือดไหลออกมาเป็นทาง มันไม่ใช่มีดที่คมกริบมันไม่ได้ทำให้บาดจนเลือดออกได้ แต่เขาทำ จนเลือดไหลออกมาคนที่โดนจะต้องเจ็บไม่น้อยเลย เออเฮียทำทำไม ก็เธออยากให้ฉันเจ็บตอนนี้ฉันเจ็บแล้ว เธอบอกจะทำให้ฉันเจ็บกว่าเธอพันเท่าที่ร่างกายฉันเจ็บกว่าเธอแล้วคนที่เลือดไหลไม่หยุดไม่ได้สนใจแผลของตัวเองเลย แต่เสยผมฉันไปทัดหูด้วยสีหน้าที่จริงจัง ฉันไม่ได้อยากให้เฮียเจ็บแบบนี้สักหน่อย ฉันมองแผลบนแขน ที่มันไม่ใช่แผลมีดบาดแต่มันเป็นแผลเวอะของมีดที่ไม่ต่างจากใบเลื่อย ที่ใจก็เจ็บ คนอย่างเฮียเจ็บเป็นกับเขาด้วยเหรอ ฉันพูดพลางมองตาดุๆที่มองฉันอย่างจริงจัง พลางกระชับเอวเล็กๆของฉันมาโอบกอดเอาไว้เพราะที่สุราที่เข้าไปในร่างกายของฉันมันทำให้ขาของฉันเซไปในอ้อมกอดของเขาอย่างว่าง่ายเลย ฉันเกลียดคำว่าจะไม่รักเฮียแล้วของเธอเพราะอะไรคะ ฉันอาจจะโง่ที่คาดหวังคำตอบจากผู้ชายที่ไม่มีใจ แต่หัวใจของผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าภรรยา ก็อยากจะรู้หัวใจของสามีสักครั้งแม้รู้ว่าตอนนี้เขากำลังเมาเพราะดื่มมาก็เถอะ เพราะฉันอาจจะชอบเธอนิดนึง เชื่อเถอะฉันไม่ได้อยากให้เธอเสียใจฉันเห็นเธอร้องไห้ใช่ว่าฉันจะไม่เจ็บ ถ้ามันจะทำให้เธอต้องเสียใจอีกฉันยอมผิดเองก็ได้ ขอโทษ อ๋อ แล้วนี่ฉันมาพูดอะไรงี่เง่าแบบนี้สงสัยจะเมามากไปแล้วฉันไปอาบน้ำดีกว่าตามมาทำแผลให้ด้วยจำไว้แผลของฉันมันเป็นเพราะเธอ แล้วคนที่เพิ่งจะพูดประโยคชวนใจเต้นก็เดินโซเซทิ้งฉันให้ยืนใจเต้นระรัวอยู่ตรงที่เดิม ฉันแอบหยิกตัวเองน้อยๆเพราะอยากรู้ว่ามันเป็นฝันหรือเปล่า เจ็บมากไหมครับ กีนที่ยืนอยู่ไม่ไกลส่งยิ้มให้ฉัน แม้โลกของฉันจะหมุนแต่ฉันจำเสียงของกีนได้แน่นอน เจ็บค่ะไม่ใช่ฝัน <laughs> ไม่เคยมีใครทำให้ท่านชิงหลงบาดเจ็บได้ตอนนี้มีแล้วนะครับก็ผมอยากจะประคองคุณนายไปส่งที่ห้องแต่ตอนนี้ก็ผมแตะก็ผมอาจจะตายก็ได้ กินหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดีแต่ทำไมฉันถึงไม่เห็นเข้าใจเลยชอบฉันขึ้นมานิดนึงงั้นเหรอถ้าเต็มสิบจะได้คะแนนสักเท่าไหร่กันนะทำไมฉันถึงเป็นคนใจอ่อนแบบนี้เขาพูดออกมาตอนเมาเขาจะจำมันได้ไหมว่าตัวเองพูดอะไร แต่ฉันเองก็เมานะ ฉันจะต้องลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไว้หรือเปล่า กลัวฉันบอกว่าไม่รักงั้นเหรอ กินอีกกี่นาทีฉันจะเดินตรงนะ หัวร้อนของฉันตอนนี้มันหนัก จนต้องเอาหัวเออทิ่มเอาไว้กับเข่าของตัวเอง เฮ้อ ท่านชิงหลงครับ จะให้กับผมอุ้มคุณนายไปส่งไหมขอรับ เธอเมาจนเดินไม่ไหวแล้ว
กินตะโกนจนเสียงดังลั่นบ้าน แต่ไม่นานเสียงประตูของชั้นบนก็ดังขึ้น พร้อมกับคนที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ ตัวยังไม่หายเปียกเลย
อะไร ขี้งอนแล้วยังขี้เมาอีก เธอนี่มันสุดๆเลยจริงๆ
ร่างของฉันถูกอุ้มขึ้นมาจากคนเป็นสามี ผมที่ยังเปียกชุ่มของเขา มันทำให้เขา ดูเซ็กซี่จังเลย ฉันยังไม่หายโกรธเฮียหรอกนะ
จ้า เชิญไปกดในห้องให้พอใจ ทำแผลให้ด้วย
คนที่อุ้มฉันเอ่ยขึ้นมาเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ ไม่นอนกับเฮียด้วย
แต่แผลนี้เธอเป็นคนทำ จะไม่ดูแลฉันเหรอ เธออยากให้ฉันเจ็บกว่า ตอนนี้เธอต้องรู้สึกผิดแล้ว รู้จักรับผิดชอบบ้าง รู้ไหมว่าฉันอุ้มเธอแบบนี้ เลือดฉันไหลเป็นทางแล้ว ลำบากแม่บ้านมาเช็ดอีก
คนที่อุ้ม อุ้มไป บ่นไปจนถึงห้องนอนเลย ฉันเองก็ฟังเขาบ่น ก็จะรู้ตัวอีกที <laughs> ก็อยู่บนเตียงแล้ว เลือดสีแดงที่ไหลอาบแขน จนเลอะชุดคลุมอาบน้ำสีกรม มาทำให้คนรักสะอาด ต้องถอดชุดออกจากร่างกายที่สวยงาม มังกรสีดำตัวใหญ่ที่กลางแผ่นหลัง มันชวนหลงไหลจังเลย
ก๊อกก๊อกก๊อก
เสียงเคาะประตูทำให้เฮียรีบออกไปเปิด โดยที่ตัวเองยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยด้วยซ้ำ
กระผมเอากล่องยามาให้ ใครเคาะอีกหลังจากนี้ตัดมือมันทิ้งได้เลย
เสียงกระแทกประตูหนักๆทำให้ฉันต้องสะดุ้งไปด้วย กล่องยากล่องใหญ่ถูกส่งมาให้ฉัน แต่หัวฉันหนักเกินกว่าจะดูแลใครตอนนี้ได้เลยนะ
เลือดเลอะตัวแบบนี้ฉันคงต้องอาบน้ำใหม่ <sighs> เลอะเทอะสิ้นดี เธอเองก็คงจะเมาแบบเผาหัวแล้ว งั้นเราไปอาบน้ำด้วยกันไหม จะได้ไม่เสียเวลาทำแผลของฉันด้วย ตอนนี้เจ็บแผลจนอาบน้ำเองไม่ได้เลย สงสัยเพราะอุ้มเธอขึ้นมา ไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเหรอ
เจ็บมากเลยเหรอคะ คำถามของฉันทำเอาคนที่ยังเลือดไหลไม่หยุด เซจนเกาะกำแพงน้อยๆ จนฉันต้องรีบไปประคอง โดยที่ตัวฉันเองก็ไม่ไหว
เจ็บสิ เลือดไหลจนจะหมดตัวอยู่แล้ว โอ้ย เวียนหัว เหมือนจะเสียเลือดมากไป อาบน้ำให้หน่อยสิ เราจะได้รีบมาทำแผลไง หรือเธออยากจะให้ฉันเลือดไหลออกจนตาย
ฉันไม่ได้หายโกรธนะ ฉันแค่รับผิดชอบ เพราะฉันเมาแน่ๆเลย ฉันถึงได้ใจอ่อนแบบนี้ ฉันประคองคนที่เจ็บเข้าไปในห้องน้ำ แต่จะประคองยังไง ตัวเองมึนขนาดนี้ จะมีสติ แต่สิ่งที่ฉันไม่มี คือแรง
เพราะเธอรักฉันไง
อยากจะทิ้งเฮียไว้ตรงนี้จริงๆเลย
ด้านชิงหลง สำออยจนสมเพชตัวเองแล้วนะยังไม่หายโกรธกันอีกหรือไง ปล่อยแผลเอาไว้จนเลือดไหลจะหมดตัวแล้วเห็นใจหน่อยเธอมันใจร้ายกว่าฉันเยอะเลยนะหลินหลิน ผมมองคนที่ทำแผลให้ผมเงียบๆไม่มีท่าทีจะหายโกรธเลย
ทำไมเลือดมันถึงได้ออกมามากมายแบบนี้
อาจจะเพราะว่าแอลกอฮอล์มันทำให้เลือดสูบฉีดอ่ะมันเลยไหลไม่ยอมหยุด เฮ้ยพันแผลแน่นๆสิ
เฮียจะเลือดไหลจนตายไหม
ดวงตากลมโตช้อนมองผมน้อยๆไม่แน่นะตอนนี้ฉันเสียเลือดจนเพลียไปหมดแล้วแรงจะยืนยังไม่มีเลย คืนนี้ต้องให้เธอดูแลแล้วล่ะ เธอเป็นภรรยาต้องดูแลสามีจริงไหมเพราะฉะนั้นนอนกันเถอะเนอะ ฉันเสียเลือดไปเยอะมากเลย ผมเกลียดการสำออยของตัวเองเฮ้ยแผลแบบนี้ผมไม่เคยอดควรเลยสักครั้งแต่ตอนนี้ต้องมาร้องเป็นหมาเลยแต่มันดันทำให้เธอเห็นใจได้เนี่ยสิ
มาค่ะฉันประคองเฮียนอนนะ
แขนเล็กๆประคองผมขึ้นมานอนบนเตียงแถมยังจัดแจงให้นอนอย่างดี สั่งเมาแล้วเหรอผมถามคนที่ตอนนี้ดูสำรวมขึ้นมาหลังจากได้อาบน้ำเย็นๆไม่ด่าผมแล้วด้วยตอนเมาเนี่ยจัดเต็มมากเลยเหมือนเกลียดกันมาสิบชาติ
ได้อาบน้ำเย็นๆเมื่อกี้หลินหลินเลยได้รู้สึกส่างขึ้นมาบ้างเฮียนอนเถอะนะเฮียหลับหลินหลินจะไปนอนห้องของตัวเองบ้างแล้ว
คนที่พูดไม่มองหน้าผมด้วยซ้ำอะไรวะสำออยขนาดนี้ยังทิ้งกันลงอีกเหรอผมผลักคนที่จะหนีผมไปลงไปกับเตียง แล้วล้มตัวลงนอนตะแคงหันมาหาเธอโดยที่ตายังจ้องเธอไม่กระพริบ รู้ไหมคนเราสามารถส่งพลังผ่านทางริมฝีปากได้นะ
ฉันไม่ใช่เด็กสิบขวบไม่ต้องมาหลอกเลยฉันอายุยี่สิบสามแล้วนะคะเรื่องแค่นี้ไว้เฮียหลอกเด็กเถอะ
อ้าวยี่สิบสามแล้วเหรอบรรลุนิติภาวะแล้วจูบได้ ผมรวบร่างเล็กๆเข้ามาประกบริมฝีปากแต่เพราะเธอยังโกรธเธอเลยดันผมออก
เฮียฉันไม่อยากจูบกับเฮียหรอกนะ
โอ้โอ้โอ้เจ็บแผล ผลักทำไมไม่สงสารกันเลยผมแกล้งร้องอดโอยให้เธอเห็นใจจนเลิกผลักผม
เจ็บเหรอคะเจ็บแล้วทำไมมีแรงจูบล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วว่าคนเราอะส่งผ่านพลังผ่านริมฝีปากได้ ไม่เชื่อฉันจะพิสูจน์ให้ดู ฉันจะทำให้เธอหมดแรงจะขัดขืนฉันเดี๋ยวนี้แหละ ผมรวบเธอเข้ามาจูบอีกครั้งโดยครั้งนี้ผมให้เธอผลักผมออกได้เป็นครั้งที่สองแล้วเพราะเธอจะต้องนอนกับผมที่นี่อยู่ในห้องนี้กับผม ผมไม่ให้เธอหายไปไหนถ้าผมไม่อนุญาต เพราะยังไงเธอก็ต้องจ่ายค่าเอ่อที่ผมบอกชอบเธอ ผมไม่ได้เมาสักหน่อยผมเนี่ยคอแข็งมากเลยนะกินไปแค่ไม่กี่แก้วคงไม่ทำให้ผมเมาจนขาดสติได้หรอก ผมมองดวงตากลมโตที่มองผมไม่กระพริบ บทจูบที่ป้อนให้เธอมันเริ่มถูกเธอตอบแล้ว ผมเลยต้องสอดลิ้นผ่านช่องปากเล็กๆเพื่อทวงถามความหวานจากปลายลิ้นของเธอ คืนนี้เรามาทำวิธีธรรมชาติกันนะผมชวนคนที่เอาแต่งอนจนลืมหน้าที่ไปแล้ว ว่ายังไงเธอก็เป็นภรรยาของผมนะ
แต่เฮียเจ็บ
เธอใช้มือลูบเบาๆที่ผ้าพันแผลที่เธอเพิ่งจะทำให้ผม นั่นสินะ ทำให้หน่อยสิ เธออาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะที่ได้อยู่บนตัวของชิงหลงน่ะ
ทะลึ่งจัง
<laughs> ทะลึ่งอะไรผัวเมียจะเอากันเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ แล้วตอนนี้ฉันก็อยากสานสัมพันธ์ที่เสียไปของเราแล้ว ผมคว้าเข้าที่หน้าอกคู่สวยตรงหน้า พร้อมกับป้อนจูบเร่าร้อนให้คนที่ตอนนี้มีท่าทีปฏิเสธน้อยๆแต่คิดว่าจะหนีผมได้หรอไม่มีทาง ผมซุกไซคนตัวเล็กผ่านชุดคลุมที่เธอใส่ เนินอกที่โผล่พ้นออกมาจากชุดคลุมมันเริ่มแอนขึ้นน้อยๆมันกำลังบอกว่าตอนนี้ร่างกายของเธอก็ต้องการผม แม้ผมจะเจ็บแผลก็จริง แต่ผมจะไม่ยอมให้มันเป็นปัญหาต่อการปั้มเมียของผมแน่ ต้องลงโทษที่เธอชอบหนีไปนอนห้องอื่น แค้นนักทิ้งฉันได้ลงคอ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอตัดฉับหน่อยนะคะ มันจะยาวเกินไป Nc ไปต่อตอนหน้าเนอะ ตอนนี้ยังไงขอ ขอเวลาไปหมั่นไส้เฮียหลงก่อน <laughs> คนอะไรหน้าหมั่นไส้จังเลย คุณผู้ฟังรู้สึกเหมือนแอดไหมคะ ว่าเฮียหลงน่ะร้าย แถมยังหน้าหมั่นไส้มากๆ เม้นบอกแอดหน่อยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ